แอนแอนแอนมาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋เก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลย ใครสนใจเมนูนี้ก็ลองทำกันได้นะคะ ก็คือแกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมีเครื่องเคียงเป็นขนมจีนด้วยนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจก็ลองทำได้นะคะ มาค่ะ เราไปเข้าครัวกันเลยนะคะ นี่นะคะ แอนแอนแอนดูสิคะ ฟัก <laughs> ลูกใหญ่มากเลยค่ะ จากสวนของเราเองนะคะ แข็งมากๆเลยค่ะ ต้องสับสับสับค่ะ <laughs> นี่นะคะ โอ้ยลูกใหญ่มาก แต่เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ นี่นะคะ เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ หนักมากๆเลยค่ะ ลูกนี้ให้ทายดิคะ เท่าไหร่ 7 โลนะคะ เพื่อนๆ หนักมาก นี่นะคะ เราก็จะทำการปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหั่นผ่าครึ่งเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่มาก ไม่รู้จะหั่นแบบไหนดี <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดไปปลูกอีกเช่นเคยนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ เป็นแว่นๆ ประมาณนี้นะคะ สำหรับแกงนะคะ นี่นะคะ หั่นชิ้นให้เท่าๆกันนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปดูนี่นะคะ ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็มีฟัก มีไก่ เลือดไก่นะคะ แล้วก็พริกแกงน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใบโหระพา กะทินะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาหั่นพริกก่อนนะคะ เพื่อนๆ พริกก็ใช้ประมาณ 5 เม็ดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นเลือดนะคะ เลือดเนี่ยก็ต้องสับนะคะ <laughs> สับมันถึงจะสวยนะคะ ถ้าไม่สับเนี่ยหั่นแล้วมันจะเป็นแบบขุยๆ เนี่ยนะคะ ต้องสับๆประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเลือดมาต้มนะคะ เอามาลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ลวกสักพักหนึ่งเราก็ตักพักใส่จานไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นกลิ่นคาวนะคะ เวลาเราใส่ไปในน้ำแกงนะคะ นี่นะคะ ลวกเสร็จแล้วก็พักใส่จานไว้นะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เราก็จะไปดูในส่วนของไก่นะคะ เรามาหั่นไก่กันก่อนนะคะ ไก่เราก็ใช้5น่องใหญ่นะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่5น่อง 3 น่องใหญ่นะคะเพื่อนๆ หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราหั่นไก่กันก่อนนะคะ บ้านเก๋ๆ Channel ก็ลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา 14.30 น.นะคะ เพื่อนๆก็แวะเวียนมารับชมคลิปกันได้นะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีทั่วไปตามท้องตลาดก็หาซื้อกันได้นะคะ ทำได้ทำ กินอร่อยๆนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมด เพื่อนๆลองจดสูตรทำกันได้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาตั้งหม้อนะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ เราก็จะใช้กะทิประมาณ2กล่องนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรา ผัดหัวกะทิก่อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ พริกแกง ใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ แต่อันนี้พี่เขา เราทำไม่เผ็ดนะคะ เราก็ใส่พริกแดงไปนิดนึง แกงเขียวหวานเยอะหน่อยนะคะ พริกแกงเขียวหวานเยอะหน่อย แล้วก็พริกแดงหน่อยนึง ให้มันมีสีแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ผัดพริกให้สุกก่อนนะคะ ให้หอมหอมก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็เติมผงปรุงรส เติมน้ำปลาซอสซีอิ๊วอะไรได้ปกตินะคะ น้ำมันแห้งไปก็เติมน้ำกะทิลงไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆ ลองจดสูตรทำกันนะคะ ตอนนี้เราก็ผัดพริกแกงมาได้ที่แล้วนะคะ หอมหอมเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ไก่ที่เราหั่นไว้ เดี๋ยวเราต้มแกงก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ามันน้อย น้ำน้อยไปก็เติมกะทิได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ความอร่อยหน่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ซุปไก่ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ฟักนะคะ ฟักเนี่ยก็ สดๆใหม่ๆเลยค่ะ ไปเด็ดมาจากต้นนะคะ ไปตัดออกมาจากในสวนนะคะ นี่นะคะ เทลงไปเลยนะคะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมหอมหอมพริกแกงเลยนะคะ เดี๋ยวเราตั้งไว้ให้มันร้อนสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจ เมนูในบ้านของเก๋ Channel นะคะ ก็แวะเวียนเข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อนๆ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะ ใส่ใบโหระพาเลยนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกง โรยหน้านะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็กะทิ หัวกะทิตบท้ายนะคะ <laughs> นี่นะคะ กดให้มันจมน้ำนะคะ ให้มันร้อนๆก่อนนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆเตรียม นั่งรอเลยค่ะ <laughs> อร่อยอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูสุดแสนจะอร่อยอร่อยมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกๆท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ มากๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป และให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้า ขอขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ